วิโรจน์ในวัย ยี่สิบสาม ปี เพิ่งเรียนจบชั้นปริญญาตรี แต่ตอนนี้ยังหางานที่เรียนจบตามสายที่ตัวเองเรียนนั้นยังไม่ได้ ด้วยความที่วิโรจน์เป็นคนที่ขยันอยู่แล้ว เขาเองจะไม่อาจอยู่นิ่ง ที่ไหนเปิดรับสมัครงาน วิโรจน์เองก็รีบเข้าไปสมัคร เขาเพิ่งจะเป็นนักศึกษาจบใหม่ ไม่ค่อยมีประสบการณ์ ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ค่อยมีคนรับ มีอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง เป็นบริษัทค้าวัสดุก่อสร้าง ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด เขาเองเห็นป้ายประกาศเปิดรับสมัครพนักงานคนขับรถหนึ่งตำแหน่ง วิโรจน์จึงรีบเข้าไปสอบถาม วันนั้นเขาโชคดีมาก ที่ได้เจอกับเฮียบอยเจ้าของร้าน เฮียบอยอายุประมาณ ห้าสิบสอง ปี เป็นคนรูปร่างท้วมลงพุง หน้าตาเข้มขรึม แต่จิตใจดีมาก เขาเองก็พอได้ยินชื่อเสียงเหมือนกัน เพราะเฮียบอยนั้นชอบช่วยสังคม เฮียบอยก็เรียกเข้าสัมภาษณ์ วิโรจน์เองก็บอกตามความจริง ตามที่เขาเคยเจอ เขาบอกว่าไปสมัครงานมาเกือบสิบกว่าที่แล้ว แต่ส่วนมากไม่มีใครรับ เพราะว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านการทำงาน ผมเพิ่งจะเรียนจบ ผมหวังว่าเฮียคงจะให้โอกาสผมสำหรับเด็กรุ่นจบรุ่นใหม่นะครับ วิโรจน์พูดแบบนั้นขึ้นมา เฮียบอยจึงเอ่ยถามว่า ที่นี่รับสมัครพนักงานคนขับรถ เธอขับได้หรือเปล่าล่ะ รู้จักเส้นทางไหม วิโรจน์จึงรีบตอบไปว่า ผมขับได้ครับ และผมก็มีใบขับขี่เรียบร้อยแล้ว เส้นทางนี้ผมก็พอรู้จักบ้าง เพราะผมก็เป็นคนอำเภอแถวนี้เหมือนกันครับ ยังไงก็ขอโอกาสให้ผมทำงานกับเฮียนะครับ เพราะผมเองก็มีแม่และยายที่ไม่สบาย ผมจะต้องดูแลครับ พ่อของผมก็จากไปเมื่อปีก่อนเอง ตอนนี้ผมเองก็เป็นเสาหลัก ตอนแรกผมบอกว่าผมจะออกจากที่โรงเรียน แต่แม่และญาติญาติก็ไม่เห็นดูไม่เห็นด้วยครับ เพราะเหลือแค่อีกหนึ่งปี ผมจะเรียนจบแล้ว และอีกอย่างเป็นความฝันของพ่อผมมาก พ่อผมทิ้งเงินไว้ก้อนหนึ่ง ซึ่งผมและครอบครัวใช้ใช้จ่ายอย่างประหยัด เมื่อเฮียบอยได้ยินแบบนั้น เขาเองก็รับวิโรจน์เข้าทำงานทันที เฮียบอยชอบความกตัญญูของวิโรจน์ โอเค เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาทำงานกันแล้วกันนะ ขอบคุณครับเฮีย วิโรจน์ยกมือขอบคุณเฮียบอย หลังจากนั้นเขาก็เดินออกจากร้านไป พอรุ่งเช้าเขาก็มาทำงานตั้งแต่เช้า ตอนนี้วิโรจน์เองทำงานอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาสองเดือนกว่าๆ ซึ่ง เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก และเรียนรู้งานได้เร็วที่สุด เฮียบอยเอง จึงพอใจในตัววิโรจน์มาก และอะไรก็ไม่รู้ ดลจิตดลใจให้กับเฮียบอยนั้น เชื่อใจและไว้ใจในตัวของวิโรจน์ ให้วิโรจน์ดูแลเรื่องการเงิน ทั้งที่เพิ่งจะทำงานได้แค่ไม่กี่เดือนเอง และให้มาช่วยงาน กับเจ๊ ซึ่งเจ๊นั้น เขามีชื่อว่าเจนิ่ม อายุ สี่สิบสอง ปี ห่างกับเฮียวิโรจน์สิบกว่าปี เจนิ่มเป็นคนที่รูปร่างอวบ ค่อนข้างที่จะไปทางอ้วน แต่ว่าเจนิ่ม เป็นคนที่หน้าตาดี หน้าของเขานั้นใสมาก ผิวพรรณก็ดี เจนิ่มเป็นคนที่นิสัยดีมาก และเป็นคนจิตใจดีเหมือนกับเฮียบอย เจนิ่มเคยบ่นให้กับวิโรจน์ฟังว่า เฮียบอยนั้นไม่ค่อยให้ความสนใจในตัวเธอสักเท่าไหร่ วันๆเอาแต่ทำงาน กลับถึงบ้าน ก็กินข้าวแล้วก็นอนพักอย่างเดียว ไม่รู้ว่าเฮียบอยนั้น เขาไม่เหลือใจให้กับเธอหรือเปล่า อันนี้เป็นความในใจของเจนิ่ม ที่พูดคุยให้กับวิโรจน์ได้ฟัง วิโรจน์เองก็เป็นลูกน้อง และเป็นผู้รับฟังที่ดี แต่ไม่สามารถที่จะออกความคิดเห็นใดๆได้ เพราะวิโรจน์เองก็รู้ว่าเขาอยู่ในฐานะอะไร แต่ทุกครั้งสังเกตได้ว่า เจนิ่มมักจะเรียกเขาให้ไปพบทุกครั้งเป็นประจำ ในวันที่เฮียบอยไม่อยู่ร้าน และเจนิ่มมักจะมาใกล้ๆ โดยที่ได้สัมผัสนิดหน่อยก็ยังดี เจนิ่มเองเคยบอกกับวิโรจน์ว่า เธอเหงามาก เธอก็อยากจะมีคนมาพูดคุยให้หายเหงา และเธอก็เห็นว่าวิโรจน์เป็นผู้ชายคนเดียว ที่หน้าตาดี พอใช้ได้ มีการศึกษาที่สูงกว่า เพราะลูกน้องที่ร้าน นั้นมีแต่คนจบป หก และก็คนอายุที่เยอะๆกันทั้งนั้น มีเพียงวิโรจน์คนเดียวที่อายุยังหนุ่ม เขาจึงมักเรียกหาวิโรจน์ให้มาพบ ทุกครั้งตอนที่เฮียบอยไม่อยู่ร้าน นี่ วิโรจน์ วันนี้เธอทานข้าวหรือยังล่ะ พอดีว่าเฮียไม่อยู่ เฮียบอกว่าจะออกไปทำธุระ กว่าจะกลับก็ถึงค่ำมืด มานั่งทานข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ เจนิ่มได้โทรหาวิโรจน์ให้เขาไปพบที่ห้อง และก็ชวนทานข้าวด้วยกัน เขาเองก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะเจ้านายบอกแบบไหน เขาเองก็ต้องทำตาม วิโรจน์เองจึงนั่งทานข้าว เป็นเพื่อนกับเจนิ่ม ขอบใจมากนะ ที่ทานข้าวเป็นเพื่อนของฉัน นายนี่ดีมากเลย ฉันบอกให้ทำอะไรก็ทำ นี่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะขอเฮียบอยขึ้นเงินเดือนให้กับเธอเองนะ อยู่กับฉันที่นี่แหละ เพราะว่าฉันเองก็ไม่มีเพื่อน ตั้งแต่ที่เธอเข้ามาทำงานที่นี่ ฉันรู้สึกได้ว่าฉันมีความสุข และฉันรู้สึกไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ฉันขอให้เธอทำงานที่นี่กับฉันได้ไหม นี่คือคำขอร้องของเจนิ่ม เขาเองก็ลังเลอยู่ แต่วิโรจน์เองก็รู้ว่าทำงานที่นี่ก็สบายดี ไม่หนักและไม่เหนื่อย แถมยังเงินเดือนดีด้วย ได้ที่ทำงานใกล้บ้าน เย็นก็ได้กลับบ้านดูแลแม่และยาย เขาเองก็เพียงพอแล้วสำหรับตอนนี้ เขาจึงตกลงในคำขอร้องของเจนิ่ม ได้ครับเจ๊ ผมจะทำงานที่นี่กับเจ๊นะครับ หลังจากที่ทั้งสองพูดคุยกัน ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามา เจนิ่มจึงรับสาย ปลายสายนั้นก็เป็นเสียงของเฮียบอยนั่นเอง นี่ ที่รัก คืนนี้ผมไม่ได้กลับบ้านนะ พอดีว่ายังคุยธุระไม่เสร็จ ยังหาข้อตกลงไม่ได้ ผมเกรงว่ามันจะดึก เดี๋ยวที่รักนอนก่อนกันแล้วกันนะ และอีกอย่างขับรถกลับบ้านคนเดียวดึกๆดื่นๆมันอันตราย เดี๋ยวจะหาที่พักอยู่แถวนี้สักหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้จะเดินทางกลับแต่เช้านะ นี่คือเสียงของเฮียบอยได้โทรหาเจนิ่ม เจนิ่มเองก็ทำหน้าเศร้า และก็วางสายไป นี่เห็นไหม เฮียบอยเธอไม่รู้เป็นอะไร ไม่ค่อยสนใจในตัวฉันเลย หรือว่าเขาหมดรักฉันแล้ว หลังจากนั้น เจนิ่มก็ทำหน้าเศร้า นี่ไปเอาไวน์ให้ฉันดื่มหน่อยสิ ฉันรู้สึกว่าเครียดมาก อยากจะผ่อนคลายสักหน่อย หลังจากนั้นวิโรจน์จึงเดินไปหยิบไวน์ให้กับเธอ เธอดื่มไปดื่มมา และก็ชวนวิโรจน์คุยทั้งวัน พอเลิกงานเสร็จ วิโรจน์เห็นว่าเจนิ่มคงจะขับรถกลับบ้านคนเดียวไม่ไหว ด้วยความที่เธอเครียด เธอจึงดื่มมากไปหน่อย วิโรจน์จึงอาสาไปส่งที่บ้านของเธอ เจ๊ครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งเจ๊เองนะครับ ผมคิดว่าเจ๊คงจะขับรถกลับไม่ไหว และหลังจากนั้น วิโรจน์จึงพยุงตัวเธอขึ้นไปที่รถ ให้เธอนั่งอยู่เบาะข้างๆ และวิโรจน์ก็ขับรถไปส่งที่บ้าน ในระหว่างทาง เธอเกิดเผลอหลับ พอถึงบ้าน วิโรจน์ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น วิโรจน์เองจึงได้ขออนุญาต แล้วก็อุ้มเธอไป ขึ้นไปที่บ้าน วางไว้บนตรงโซฟา หลังจากนั้น วิโรจน์ก็เดินหาผู้คน แต่ก็ไม่มีใครเลย เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่า ไม่รู้ว่า คนงานที่บ้านไปไหนหมด เจนิ่มรู้สึกตัวขึ้นมา เขาจึงได้เอามือคล้องคอของวิโรจน์เอาไว้ ไม่ให้ลุกขึ้น เพราะว่าวิโรจน์กำลังจะลุกไปหาผ้า และไปชุบน้ำเย็นๆมาเช็ดที่ตัวของเธอ แต่ว่าบังเอิญเธอตื่นขึ้นมาก่อน นี่วิโรจน์ อยู่กับฉันที่นี่หน่อยได้ไหมคืนนี้ ฉันเหงามากนะ อยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อย นี่คือคำอ้อนวอน ของเจนิ่ม ฉันเหงามาก ฉันเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หลังจากแต่งงานไป มันก็เหมือนกับคู่ชีวิตคนอื่นๆเขา ก็ต้องการความดูแลเอาใจใส่จากสามี แต่ว่าสามีของฉันนั้นเขาไม่สนใจเรื่องนั้นเลย ฉันคิดว่า จะให้เธอทำแทนได้ไหม เจนิ่มพูดแบบนี้ขึ้นมา วิโรจน์เองก็ถึงกับงง และก็ทำตัวไม่ถูก เพราะเขาไม่คิดไม่ฝันว่า เจนิ่มจะเอ่ยปากคำนี้ออกมาให้กับเขา หลังจากที่วิโรจน์ยังไม่ได้พูดเอ่ยปากรับคำใดๆ เจนิ่มเองจึงโน้มหน้าเข้าไปหาวิโรจน์ และเอามือทั้งสองข้างคล้องที่คอของเขาแน่นๆ เจนิ่มจึงหอมแก้มวิโรจน์ มือก็ลูบไล้ตามหลังของวิโรจน์ ซึ่งมันเป็นธรรมดาสำหรับผู้ชาย ที่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อน เขาเองก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เขาก็ได้แต่นิ่งๆ ปล่อยให้เจนิ่มนั้น ได้วาดละเลงลงไป ตามที่เธอต้องการ ว่าเธอจะวาดรูปอะไร หลังจากที่เจนิ่มได้วาดรูปเสร็จแล้ว เขาเองก็ได้ขอตัวกลับบ้าน เพราะเกรงว่าเฮียบอยจะกลับมา อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับเขาและเจ๊ เจ๊ครับ ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะผมคิดว่าเฮียบอยจะกลับมาในช่วงกลางดึก ถ้าเกิดว่าไม่เห็นเราสองคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันจะเป็นเรื่องเอานะครับ ขอบใจมากนะ วิโรจน์ ที่ทำให้ฉันมีความสุขในวันนี้ เจนิ่มหอมแก้มก่อนที่จะลา และเขาก็ได้ยื่นเงินสักก้อนหนึ่ง นี่คือรางวัลตอบแทนเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ว่าฉันดูถูก แต่ฉันเต็มใจจะให้เธอ ฉันคิดว่าจะให้เธอตั้งนานแล้วล่ะ แต่ก็ไม่มีโอกาสสักที ฉันเองก็ชอบในความขยันและกตัญญูของเธอมาก เอาเงินก้อนนี้ ไปเลี้ยงแม่และยายนะ เจ๊ครับ เงินมันเยอะเกินไปนะครับ ผมรับมันไม่ได้หรอกครับ ที่ผมทำแบบนั้น ผมเองก็เห็นใจและสงสารเจ๊ เพราะเห็นว่าเจ๊เหงา ผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะครับ เขาเองก็ปฏิเสธ แต่เจ๊เองก็ยืนยันว่าเขาเต็มใจ และหลังจากนั้นวิโรจน์ก็ต้องจำใจรับเงินก้อนนั้นมา ตั้งแต่นั้น เจนิ่มกับวิโรจน์ทั้งสองคน ก็มักจะหาเวลามาอยู่ด้วยกัน ทุกครั้งหลังจากที่เฮียบอยไม่อยู่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจนิ่มเองก็ไม่เคย ที่จะพูดว่าเขาเหงา อีกต่อไป ตั้งแต่ที่มีวิโรจน์เข้ามาในชีวิตของเธอ จึงทำให้เธอเองก็ไม่ได้โฟกัสกับการกระทำที่เย็นชาและจืดชืดของเฮียบอยอีกต่อไป